สมมติว่าถ้าเป็น <coughs> สีน้ำมันถ้าเราไม่ผสมเลยนะครับเราลองดูนะครับ อุปกรณ์อ่ะ สวัสดีครับนะครับก็กลับมาพบกับช่างเสืออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับช่างเสือนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาทาสีจริงนะครับสีทับหน้าที่เป็นสีน้ำมันบนงานรั้วเหล็กกันนะครับยังจำได้ไหมครับว่าช่างเสือเนี่ยก็เคยแนะนำไปแล้วว่าขั้นตอนการทำงานที่เป็นรั้วเหล็กเนี่ย ควรทำอย่างไรก่อนนะครับอาจจะช่างเสือขอทวนนิดนึงนะครับก็คือหนึ่งเลย ขั้นตอนการเตรียมพื้นผิวนะครับสองขั้นตอนการทาสีรองพื้นและสามขั้นตอนการทาสีทับหน้านะครับซึ่งสีรองพื้นนะครับเมื่อคราวก่อนนะครับช่างเสือใช้เป็นตัว toa rusttech นะครับซึ่งเป็นสีรองพื้นกันสนิม epoxy ดีมากๆเลยนะครับแต่วันนี้นะครับช่างเสือก็จะมาพาเพื่อนๆเนี่ยทาสีทับหน้าแล้วนะว่าเอ้ย เราจะทาสีทับหน้ายังไงกันนะครับ อ่ะอันนี้มาดูงานของจริงนะครับงานของจริงอันนี้พอดีบังเอิญนะครับทาสีทับหน้าไปแล้วเที่ยวหนึ่งแต่ว่าช่างเสือทำคลิปหายนะครับวันนี้ก็เลยจะพามา ทาสีน้ำมันที่ที่สองกันนะครับว่าการขั้นตอนการทาขั้นตอนการผสมผสมยังไงนะครับ สีน้ำมันนะครับ ก็คือเนี่ยตัวเราทาไปแล้วเที่ยวหนึ่งเนี่ยเราควรรอให้แห้งประมาณสัก หกถึงแปด ชั่วโมงก่อนนะครับแล้วค่อยมาทาสีจริงที่ที่สองซึ่งอันเนี้ยทาไปเมื่อวานนะครับวันนี้ก็จะมาทาซ้ำใหม่นะครับอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ทีนี้ครับ ในส่วนของ ผลิตภัณฑ์นะครับสีที่ใช้นะครับเป็นตัวนี้ครับ toa Glipton นะครับเป็นสีน้ำมันนะครับ สีขาวเลยนะครับนี่ถ้าเป็นสีขาวจะเขียนว่า สี่ร้อย นะครับอันนี้เป็น สีน้ำมันเกรดสูงสุดนะครับของทาง toa และนะครับ toa Glipton นะครับกระป๋องสีดำๆเป็นกระป๋องเหล็กนะครับ แล้วก็ทินเนอร์ที่ใช้ผสมครับก็เป็นตัวเดิมนะครับก็คือเป็นตัวทินเนอร์เบอร์ยี่สิบเอ็ด นะครับย้ำนะครับเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดให้ใช้เป็นทินเนอร์ของเขาเท่านั้นนะครับห้ามใช้ทินเนอร์ สาม เอ นะครับอันนี้ไม่แนะนำเลยเพราะทินเนอร์ สาม เอ อ่ะมันจะกัดสีนะครับมันทำให้สีแห้งไวก็จริงนะครับแต่มันจะกัดสีทำให้สีมันแตกนะครับแล้วก็ทำบางทีทำให้สีอ่ะมันออกด่างๆด้วยไม่ไม่ขึ้นความเงานะครับโอเคก็มาผสมเลยนะครับ ก็เปิดถังนะครับสีน้ำมันนะครับ แล้วก็ใช้ไม้หรือใช้อะไรครับกวนหน่อยนะครับ เผื่อให้สีที่มันนอนก้นเนี่ยนะครับมันเข้ากันดี นะครับเนาะนี่ครับนอนก้นนะมันก็โอเคแล้วเป็นสีขาวจั๊วเลยนะครับกวน นะครับเนาะโอเค แล้วก็แบ่งออกมาครับว่าเราจะใช้ทามากน้อยแค่ไหน นะครับ นี่นะครับ อ่าครับ ประมาณนิดนึงนะครับ <coughs> แล้วก็การผสมตัวทำอะไรอันนี้ก่อน สมมติว่าถ้าเป็น <coughs> สีน้ำมันถ้าเราไม่ผสมเลยนะครับเราลองดูนะครับ อุปกรณ์อ่ะอุปกรณ์ก็มีลูกกลิ้งนะเป็นลูกกลิ้งอุปกรณ์นะครับเป็นแปรงลูกกลิ้งกับแปรงเหมือนเดิมนะครับนะครับจะเห็นว่าครับ มันจะหนืดมากนะครับดูนะ ดูสีมันไหลนะมันหยดมันมันหยดนะเห็นไหมครับมันจะหนืดมากเลยนะครับการทำงานเนี่ยบางทีแบบ <coughs> ถ้าเราเอาสีที่หนืดๆเนี่ยไปกลิ้งเลยเนี่ย มันทำให้ฟิล์มสีเนี่ยออกมาไม่สวยนะครับเราเลยต้องผสมตัวน้ำมันสนเอ้ยตัวทินเนอร์เบอร์ยี่สิบเอ็ดเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อให้มันดูลื่นขึ้น ครับก็กะเอาประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ โอเคไม่ต้องเยอะมากเพราะถ้าเยอะมากมันก็จะเหลวเกินไปนะครับ แล้วก็นะครับ คนให้เข้ากัน นะครับ นะครับคนให้เข้ากันนะครับ เอาให้ทินเนอร์นะครับกับกับตัวสีน้ำมันเนี่ยเข้ากันให้ดีนะครับ เอาพอเห็นเข้ากันแล้วก็ เริ่มทาได้เลยนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวช่างเสือสาธิตการทานะครับ นี่นะโอเคนะครับก็ จิ้มไปเลย นะครับ นี่ครับ ดูเนียนดูสวยไหมครับ นะครับกลิ้งไปนะครับ นะครับอ่ะข้างบนนิดนึงนะครับบนนิดนึงนะครับ นะฮะ นะครับเพราะเราตอนที่เรากลิ้งไปเที่ยวแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ยังไม่กบดีนะครับแต่เราต้องมากินสีเที่ยวที่สองนะครับเพื่อให้มันกบขึ้น นะครับ นะฮะ พื้นนะครับก็หาผ้าใบปูนะครับโปรเทคหน่อยนะครับ กลิ้งไปนะครับ เป็นครับ ดูแล้วไม่ยากเนาะ นะครับ ครับโอเคเราก็กลิ้งอย่างเงี้ยไปเลยหนึ่งเที่ยวนะครับ ถ้า <coughs> มันไม่ขึ้นอีก ก็อาจต้องทาเพิ่มอีกเที่ยวหนึ่งนะครับแต่ช่างเสือมองว่าเนี่ยสองเที่ยวก็น่าจะโอเคแล้วนะครับเนาะโอเค ช่างเสือมองว่าเพื่อนๆน่ะก็น่าจะได้ความรู้นะครับได้วิธีการการกลิ้งสีและว่าควรจะกลิ้งยังไงผสมอะไรยังไงและใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนในการทาสีรั้วเหล็กนะครับยังไงช่างเสือก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับทางช่างเสือด้วยโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับและถ้าใครสงสัยตรงไหนยังไง คอมเมนต์สอบถามช่างเสือได้นะครับช่างเสือยินดีที่จะตอบนะครับยังไงเดี๋ยวไปพบกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอย่างไร ค่อยมาติดตามกันแต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวช่างเสือขอตัวไปกลิ้งก่อน สวัสดีครับ